เข้าสู่ช่วงแชทก่อนช็อปค่ะแหมอย่าเพิ่งใจร้อนอยากจะไปเจาะลึกรายละเอียดของกองทุนนะคะก่อนที่จะไปดูว่ามีกองทุน แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ อะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาคุยรายละเอียดในภาพรวมของ แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ กันก่อนค่ะซึ่งวันนี้นะคะแพรวได้รับเกียรติจากพี่ทวีปมาคุยกับเราทั้งสองช่วงเลยพี่ทวีปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแพรวครับ
ก่อนอื่นเลยอาจจะต้องถามถึงรูปแบบของการลงทุนสำหรับ แอล ที เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ อะค่ะอาจจะให้อธิบายง่ายๆก่อนว่าเอ๊ะเจ้าสองตัวเนี้ยคือกองทุนอะไรประเภทไหนคะ
ครับผม ได้เลยก่อนอื่นขอต้องเท้าความกลับไปนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ภาครัฐเนี่ยเขาออกกองทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ มาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะสนับสนุนให้นักลงทุนเนี่ยเป็นนักลงทุนระยะยาว
อ่า
นะครับส่วนเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยเขาเป็นแรงจูงใจให้คนมาลงทุนกัน
อ
นะครับเพืราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนอาจจะเข้าไปซื้อหุ้นในตลาดเนี่ยแล้วก็มีการเก็งกำไรระยะสั้น
ม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยมาเป็นแรงจูงใจในการให้ลงทุนระยะยาว นะครับซึ่งขอลงรายละเอียดกันเลยแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ
แอล ที เอฟ เนี่ยหรือว่ากองทุนหุ้นกองทุนรวมหุ้น
หุ้นระยะยาว
ระยะยาว
อ่ะ
นะครับก็คือจะเป็นเน้นลงทุนในหุ้นไม่ต่ำกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับส่วน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่ากองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพอันนี้จะมีความหลากหลายในการลงทุนมากกว่า แอล ที เอฟ
อืม
นะครับ ซึ่งนโยบายการลงทุนขอลงรายละเอียดแต่ละกองเลยนะครับ
ค่ะ
แอล ที เอฟ เนี่ยนโยบายหลักๆเลยก็คือว่าสมมติถ้าลงทุนไปแล้วต้องถือให้ได้ห้าปีปฏิทิน
ห้าปีปฏิทิน
แค่นั้นเอง
อ่า
ครับผมอย่างเช่นสมมติถ้านักลงทุนมาซื้อวันนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ก็นับไปห้าปี
ก็จะสามารถขายได้ปี สองห้าหกสอง
หกสามหกสองหกสาม
หกสอง
อ่าหกสอง
หกสอง ครับนะครับแค่นี้เองจริงๆ
ค่ะ
นะครับส่วนเงื่อนไขการลงทุนจำนวนเงินเนี่ยขั้นต่ำไม่ได้ระบุไว้
อ่า
แต่ในส่วนของขั้นสูงเนี่ยระบุไว้ว่าห้ามเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แล้วก็ถ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เกิน ห้าแสน ก็แม็กซิมัมที่ ห้าแสน ด้วย
อืม
อันนี้สำหรับ แอล ที เอฟ
ค่ะ
นะครับส่วน อาร์ เอ็ม เอฟ จะยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับน้องแพรวแต่ไม่ได้ยากอะไรมาก
อ่า
นะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ เงื่อนไขหลักๆมีอยู่สองข้อครับ
ค่ะ
ข้อแรกคือต้องลงทุนต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนถึงอายุ ห้าสิบห้า บริบูรณ์
โอ้โหถ้าเราเริ่มวันนี้นี่ก็อีกยี่สิบกว่าปี
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
<laughs> ห้ามขาด
ห้ามจริงๆแล้วสามารถเว้นการลงทุนได้ไม่เกินหนึ่งปีติดต่อกัน
อ๋อ
แต่ไม่อยากให้เว้นนะครับอยากให้ลงทุนทุกปีดีกว่า
ค่ะ
นะครับส่วนข้อที่สองก็คือต้องลงทุนต่อเนื่องอย่างน้อยๆห้าปี แบบวันชนวัน
อืม
นะครับต้องเข้าเงื่อนไขทั้งสองข้อ
ค่ะ
ส่วนเรื่องจำนวนเงินลงทุนเนี่ยขั้นต่ำใน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยระบุไว้ว่าต้องลงทุนขั้นต่ำแต่ละปีเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทหรือว่า สามเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งปี
อืม ไม่ต่ำกว่าห้าพันหรือสามเปอร์เซ็นต์ของรายได้
ใช่ครับใช่ครับส่วนขั้นสูงเนี่ยครับจะระบุไว้ว่าห้ามเกิน
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
อืม
และเมื่อนำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ครับไปรวมกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกบข.หรือว่าประกันแบบบำนาญ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ต้องห้ามเกิน ห้าแสน บาทด้วย
อื
นะครับ
ม
อันนี้คือเงื่อนไขหลักๆทั้ง แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ ครับน้องแพรวครับ ซึ่งไม่ยากอะไรเลย
ค่ะแต่ว่าถ้าใครคำนวณไม่ถูกก็ไปหาเจ้าหน้าที่กสิกรแล้วกันให้ช่วยคำนวณให้
นะครับ โอ้โห ยินดีเลยครับ แต่ก่อนที่นักลงทุนจะตัดสินใจมาลงทุนใน แอล ที เอฟ และอาร์
ค่ะ
เอ็ม เอฟ แล้วเนี่ย อยากให้รู้เงื่อนไขนิดนึงว่าถ้าเกิดไม่ทำตามเงื่อนไขแล้วจะโดนอะไรบ้าง
โดนอะไรคะ
ได้ครับ <laughs> สำหรับ แอล ที เอฟ นะครับ สมมุติถ้าทำผิด เงื่อนไขที่ระบุไว้
คือขายก่อนอ่ะสมมติ
ห้าปีปฏิทินนะครับ ขายก่อน ห้า ปีปฏิทิน สิ่งที่ต้องโดนเลยก็คือว่าอันดับแรกต้องคืนภาษีที่ได้รับยกเว้นมาย้อนหลังกลับคืนไปให้กรมสรรพากร
โอ้โห
นะครับ อันที่สองก็คือว่าต้องมีเงินส่วนเพิ่มให้กับกรมสรรพากรด้วยเขาคิดเดือนละ
อ
หืนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ม อืม
นะครับส่วนที่สามครับ ส่วนสุดท้ายก็คือสมมุติถ้าเวลามีการขาย แอล ที เอฟ แบบผิดเงื่อนไขออกเนี่ยครับ
ค่ะ
กำไรส่วนต่างเนี่ยต้องนำมารวมเป็นรายได้ในปีที่ขายคืน แอล ที เอฟ แบบผิดเงื่อนไข
แล้วก็ต้องจ่ายภาษีแบบเต็ม
แล้วก็จ่ายภาษีเพิ่มเข้าไปอีกตามฐานภาษีของลูกค้าท่านนั้นๆนะครับแต่ส่วนถ้าเป็น
ๆอืม
อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยอาจจะแบ่งเป็นสองกรณีครับกรณีที่ลงทุนไม่เกินห้าปีกับเกินห้าปี
ค่ะ อ่า
สมมติถ้าไม่เกินห้าปีเนี่ยก็ต้องคืนภาษีย้อนหลังทุกปีที่ได้รับยกเว้นมา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ถ้าจ่ายคืนช้าก็จะมีเงินส่วนเพิ่มเดือนละ หนึ่งจุดห้า ด้วย
โอ้โห
นะครับแล้วก็กำไรส่วนต่างต้องนำมารวมเป็นรายได้ แล้วก็ไปเสียภาษีในปีที่ขายคืนผิดเงื่อนไข
อืม
อันนี้คือถ้าไม่ถึงห้าปีแต่ถ้าเกินห้าปีไปแล้วก็จะเสียภาษีจะคืนภาษีย้อนหลังเฉพาะที่ห้าปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็อาจจะมีเงินส่วนเพิ่ม หนึ่งจุดห้า ถ้าไปคืนล่าช้า นะครับ ส่วนกำไรไม่ต้องนำไปรวมภาษีเป็นรายได้ละ
ค่ะ
นะครับ
ถือว่าชัดเจนทั้งกฎเกณฑ์และหากผิดกฎจะโดนอะไร อันนี้อ่าเรารู้ขั้นต้นแล้วก่อนจะลงทุนนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องถามคือก่อนก่อนหน้านี้คือ mindset หรือความเข้าใจของเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยช่วยเรื่องลดหย่อนภาษีงั้นก็ไปซื้อ แอล ที เอฟ เอาไว้ลดภาษี แต่เราไม่ค่อยคำนึงถึงถึงรูปแบบของแต่ละกองทุนก็เลยอยากจะถามพี่ทวีปหรือให้อธิบายเพิ่มเติมค่ะว่าจริงๆแล้วหน้าที่หรือว่าสิ่งที่ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ช่วยเราได้เนี่ยมันมีอะไรมากกว่าไปมากไปกว่าการลดหย่อนภาษีไหมคะ
ได้เลยครับน้องแพรว จริงๆแล้วเนี่ยการลดหย่อนภาษีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องรองด้วยซ้ำไปสมมุติถ้ามาลงทุนในกองทุน
ค่ะ
แอล ที เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ เพราะว่าเวลาการลงทุนในกองทุน แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ ระยะยาวเนี่ยครับจะสามารถเพิ่มเพิ่มผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนเนี่ยได้อย่างมหาศาล
อืม
นะครับ ก็มีลูกค้าหลายท่านนะครับที่มาลงทุนครั้งแรกโดยหวังลดหย่อนภาษีเป็นหลัก แต่พอลงทุน
อ่า
ห้า ปีไปแล้วโหเห็นกำไรที่ได้รับกลับมา
โหมันเยอะมาก
เป็นกอบเป็นกำ
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยนอกจากสิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้วได้เพิ่มผลตอบแทนสร้างความมั่งคั่งให้กับเราในอายุในระยะยาว
ค่ะ อ่าฮะ
ส่วนเรื่องที่สองซึ่งอยากเน้นย้ำเลยนะครับ
อืม ค่ะ
เราอาจจะใช้กองทุน แอล ที เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเป็นเครื่องมือในการวางแผนทางการเงินในอนาคต อย่างเช่น อย่างเช่น สมมุติถ้าทางผู้ลงทุนนะครับ วางแผนว่าจะเกษียณอายุตัวเองในอีก สามสิบ ปีข้างหน้า
ค่ะ
นะครับ สมมุตินะครับ
ค่ะ
วันที่เราเกษียณอายุเราจะรู้ละว่าวันนั้นเราจะไม่มีรายได้ใดๆเข้ามาจากงานประจำละ
อ่า ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย หลังจากนั้นเป็นต้นไปเราอาจจะคำนวณครับว่าเราต้องใช้เงินอีกประมาณเท่าไหร่เพื่อดำรงชีวิต
เดือนละเท่าไหร่ อืม
แบบแบบ แบบกินดีอยู่ดี
ค่ะ
นะครับพอเราคิดได้แล้วเนี่ยว่าวันที่เราก็จะเกษียณอายุเราต้องมีเงินก้อนเท่านี้เราก็คำนวณย้อนกลับมาจนถึงวันนี้ครับว่าจากวันนี้จนถึงวันที่เราเกษียณอายุเราควรจะต้องเก็บออมแล้วก็เอาเงินไปลงทุนใน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ปีละประมาณเท่าไหร่
อืม
เพื่อให้เพิ่มผลตอบแทนจนได้เงินก้อนในวันที่เราเกษียณครับผม
ไม่น้อยนะคะถ้าลองคำนวณดูแล้วจะรู้ว่ามันหลายหลักสิบล้านอยู่
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องเลยครับน้องแพรว
อืมบางบางทีพอไม่คำนวณเราจะไม่รู้ว่ามันเยอะขนาดไหนแต่ถ้าลองคำนวณนะคะเราอยากออมตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
นะครับอันนี้เป็น ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืมนั่นเป็นสิ่งที่อาจจะต้องเปลี่ยน concept มองก็คือคิดว่าเป็นการออมเงิน
ใช่ครับ
นอกเหนือไปจากเรื่องของการลดหย่อนภาษีอันนั้นเป็นผลพลอยได้
ถูกต้องเลยครับ
หรือเรื่องรองอีกหนึ่งอย่างที่ไม่ถามก็ไม่ได้ทุกวันนี้มัน คือมีสินค้าเยอะมาก ในตลาด แอล ที เอฟ ก็มีหลายกอง อาร์ เอ็ม เอฟ ก็มีหลายกองแต่วันนี้อยู่กับกสิกรก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วแนวนโยบายในการบริหารเงินลงทุนในระยะยาวสำหรับกสิกรไทยเนี่ยเป็นยังไงอะคะ
โอเค ได้ครับวิธีการจัดการในการลงทุนระยะยาวเนี่ยเรื่องการจัดพอร์ตการลงทุนถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทั่วไปหรือใน
ค่ะ อืม
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดพอร์ตการลงทุนใน แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยอยากให้จัดแบ่งเงินเป็นสองส่วนหลักๆส่วนแรกจะเป็นเงินลงทุนส่วนใหญ่ที่เรียกว่า
ค่ะ
core port
อ่าฮะ
นะครับแล้วอาจจะแบ่งเงินส่วนเล็กน้อยไปลงทุนในตามสถานการณ์นั้นๆนะครับซึ่งตัวพอร์ตการลงทุนหลักเนี่ยจะเป็นพอร์ตที่มุ่งเน้นผลตอบแทนให้สม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการผันผวนตามภาวะตลาดที่ขึ้นขึ้นลงลง
อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาลงทุนใน
ืม
แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่เป็น Core Port เนี่ยครับอาจจะมีการผสมกันระหว่างทั้งกองทุนที่มีความเสี่ยงสูงก็คือหุ้นไทยหรือหุ้นต่างประเทศก็ได้
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปลงทุนในกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำๆหน่อยเพื่อให้ภาพรวมแล้ว Core Port ของเราสร้างผลตอบแทนได้อย่างเสมอสม่ำเสมอ
อืม
ครับผมส่วนเงินที่เราแบ่งออกมาเล็กๆน้อยๆเพื่อไปลงทุนในภาวะตลาดแตกต่างกันออกไปเนี่ยครับตัวนี้จะสามารถเพิ่มผลตอบแทนให้กับพอร์ตภาพรวมเราได้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ อือฮึ
อย่างเช่นอย่างเช่นในช่วงประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ หุ้นต่างประเทศอาจจะมีผลการดำเนินงานที่ดีกว่าหุ้นไทย
อือฮึค่ะ
นะครับอย่างเช่นหุ้นยุโรปหรือหุ้นฝั่งญี่ปุ่นนะครับสมมุติถ้าเราแบ่งเงินส่วนบางส่วนเนี่ยครับไปลงทุนในต่างประเทศภาพรวมพอร์ตของเราก็จะดีกว่าการลงทุนในประเทศไทยอย่างเดียวครับผม
อ่า อืมแล้วจำเป็นไหมคะที่ทุกคนจะต้องมีทั้งสองพอร์ต
จริงๆอยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่าครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วยิ่งสมมุติถ้าเรา วางแผนระยะยาวแล้วการทำแบบนั้นเนี่ยครับจะสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับพอร์ตเราได้มากขึ้น
ค่ะ อื มยิ่งถ้าเริ่มเร็วก็ก็ยิ่งสามารถบริหารจัดการได้ดีขึ้น
ถูกต้องครับได้เปรียบครับ
อืมปัจจุบันสัดส่วนของคนที่ออมเงินใน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยถ้าเทียบกับประชากรทั้งหมดถือว่าเยอะเยอะอย่าง
โหต้องเรียกว่าน้อยมากครับณวันนี้เองคนที่มาออมเงินในกองทุน แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ สำหรับถ้าเทียบกับบุคคล
ค่ะ
ทางประเทศไทยต้องเรียกว่าน้อยมากๆครับซึ่งก็อยากจะเชิญชวนเลย
อืม
นะครับได้ทั้งออมเงินได้เพิ่มผลตอบแทนสร้างความมั่งคั่งแล้วได้สิทธิลดหย่อนภาษีด้วย
อืมแบบนี้ถ้าใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าเอาละเราเห็นความสำคัญของการออมเงินในระยะยาวอยากจะมี แอล ที เอฟ อยากจะมี อาร์ เอ็ม เอฟ เข้ามาอยู่ในพอร์ตแล้วเนี่ยก็ต้องถามถึง Product ของกสิกรไทย ปัจจุบันมีกี่กองแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนคะ
โอ้ได้เลยครับ
อยากรู้
ก็ปัจจุบันนี้กองทุน แอล ที เอฟ ของกสิกรไทยเนี่ยแล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยมีความหลากหลายมากๆนะครับโดยที่ทางบลจ.กสิกรไทยเนี่ยเรายึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะออกกองทุนออกมาเนี่ยเราจะคิดว่ากองทุนเนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าได้ ครบวงจรหรือเปล่าหรือพยายามจะตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างปัจจุบัน แอล ที เอฟ ของกสิกรไทยมีทั้งหมดห้ากอง
ค่ะ
ซึ่งในแต่ละกองก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันออกไป
อ่า นั่นคือแอล
นะครับ
ที เอฟ ห้ากองและ อาร์ เอ็ม เอฟ อะคะ
อาร์ เอ็ม เอฟ ถ้ารวมน้องใหม่ที่เรากำลังขายณวันนี้ด้วยมีทั้งหมดสิบสามกองครับน้องแพรว
โอ้โหถือว่าเยอะมากๆแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะรู้ในรายละเอียดนะคะนโยบายการลงทุนของแต่ละกองหรือกองที่น่าสนใจเนี่ยจะมีอะไรบ้างพักกันก่อนครู่หนึ่งค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับพี่ทวีปกันต่อค่ะ